ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆยามเย็นนะครับวันนี้ก็นะฮะมาลุยกันต่อกับหนุมานนะครับนะก็จะเป็นตอนที่สองนะพี่ๆนะเป็นตอนที่สองลังที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นนะฮะไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับตอนนี้ลุ้นเหลือเพียงแค่สี่ลุ้นสุดท้ายเลยนะครับนะถ้าใครอยากรับไปลุ้นเองตอนนี้เหลือเพียงแค่สี่ลุ้นสุดท้ายนะครับไม่เกี่ยวกับลังที่เราเปิดนะพี่นะตอนนี้เหลือสี่ลุ้นสุดท้ายครับลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่หกร้อยพี่ชายราคาจองอยู่ที่สองร้อยหกสิบเก้าบาทแล้วนะพี่นะนี่ฮะแล้วก็จะส่งก็ห้าสิบก็คือถ้าทุนแล้วพี่นะครับนะก็คือของกำไรนิดหน่อยพี่ สามสิบสี่สิบบาทเองนะครับอ่าเดี๋ยวมาลุยกันพี่วันนี้นะครับนะมาเปิดกันเหมือนเดิมครับยี่สิบรายการนะครับแต่พี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพจน้องจะมาเปิดนะครับลุ้นให้ชมเลยพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะฮะราคาตามที่แจ้งได้เลยนะครับนะเพจน้องย่อมมีความเสี่ยงกว่าเพจอื่นแน่นอนนะครับเพราะเพจอื่นเขาจะประมูลเลยนะครับแต่ของน้อง ให้เลือกเลยนะครับให้เลือกเลยแกะทุกองค์นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยพี่ชายนะรายการที่หนึ่งฮะ รายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาครับพี่โอ้โห รายการแรกเปิดออกมาเป็น masterpiece นะฮะเป็นมนต์พยบไพลีองค์ขาวพุทธคุณฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดนะตะกรุดทองเก้าดอกกำไลทองคำคู่ฮะนี่ฮะรายการนี้กำไลทองคำคู่เลข code number หมายเลขสิบแปดนะฮะกำไลทองคำคู่องค์นี้ผมขอเปิดแบ่งปันพี่ๆที่แปดร้อยบาทครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สองฮะ รายการที่สองนะครับเปิดขึ้นมาครับพี่ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จมวลสารวัดท่าสะแบงหมุดหน้าอกพลอยแดงจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองคู่ฮะรายการนี้เลข code number หมายเลขสี่สิบสองวงนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับองค์นี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทสามารถจับคู่ยกคู่ได้ห้าร้อยได้เลยนะพี่นะสามารถจับคู่ยกคู่ได้ห้าร้อยเลยนะพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่สามฮะ รายการที่สามครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อมนต์พระพลายในกลางทองฝังจีวรสามพุทธาคมหรือสามเกจินั่นเองนะฮะรายการนี้มีสายสิญจน์หมุดณครู่ตะกรุดทองอีกหกดอกครับเลข code number หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวฮะหมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวพี่นะครับรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมพี่ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายมาดูกันต่อนะครับสำหรับรายการที่สี่ฮะ โอ้โห รายการที่สี่เปิดออกมาเป็นพรีเมียมฮะ รายการนี้เป็นเนื้อพญาพาลีนะฮะปราบพาลีหน้ากากทองเต็มแผ่นนะฮะหน้ากากทองแดงเต็มแผ่นนะฮะฝังตะกรุดเงินอีกหกดอกพี่นะครับโอ้โหหกดอกฝังจีวรสายสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดนะ ฝังเหล็กไหลนะฮะสุวรรณฤชานะฮะ นี่ครับรายการนี้นะ โอ้โหจัดเต็มจริงพี่เลขโค้ดเบอร์ยี่สิบสามนำเลิกพิเศษฮะรายการนี้แบ่งปันอยู่เหมือนเดิมพี่ชายหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่นะครับโอ้โห รายการนี้เปิดขึ้นมาฮะรายการที่สี่รายการนี้เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อ masterpiece มนพการองค์เจ้าน้ำเงินหมุดนะฝั่งจีวรสามพุทธาคมอ้าอกทองคำนะฮะตะกรุดทองอีกเก้าดอกพี่โอ้โห รายการนี้รายการที่ห้านี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดเนี่ย เลขโค้ดเบอร์เลขสามสิบเจ็ดครับอกทองคำสวยๆพี่องค์นี้นะครับขอที่เก้าร้อยพี่ชายองค์นี้นะองค์นี้ขอที่เก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่หกฮะ รายการที่หกเนื้อมัวผงมวลสารดำคลัมพีไบลานนะฮะหมุดนะเรืองแสงหน้าแผ่นทองทิพย์ข้าวหลามตัดจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองสี่ดอกพี่นะครับนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวฮะโอ้โหนี่สวยๆนะองค์นี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทพอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ยกคู่นะหกร้อยนะครับองค์ไหนสามร้อยห้าสิบผมให้ยกคู่หกร้อยนะครับเพราะสวยมากนะครับสวยมากนะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อรวมพุทธาคมมงคลร้อยแปดอกทองตะกรุดทองสามดอกป้ายโรยทองหลังฝั่งตะกรุดอีกสามดอกพี่ เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสองครับรายการที่เจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อย ห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เจ็ด ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่แปดนะฮะ รายการที่แปดครับโอ้โหพี่ รายการนี้เป็นเนื้อมนต์พการปราบไพลีหน้ากากทองฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดนะตะกรุดทองอีกหกดอกครับพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสามครับรายการที่แปดครับนะขอแบ่งปันพี่ที่ห้าร้อยบาทขอแบ่งปันพี่ที่ห้าร้อยบาทพอครับนะฮะ นี่โอ้โหเดือดเดือดเลย ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะสำหรับรายการที่เก้า โอ้โห รายการที่เก้าเปิดขึ้นมารายการนี้เนื้อมนนินพรานอนหน้ากากทองฝังตะกรุดหกดอกนะฮะฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่เก้า มาฮะต่อมาครับรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้อผงมวลสารดำคัมภีร์หมุดนะหน้าแผ่นทองข้าวหลามตัดนะจีวรสายสิญจน์นะครับเลขโค้ดเบอร์เลขสามสิบหกครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทฮะสามร้อยห้าสิบบาทไปฮะพี่ชายสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่หกร้อยพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดฮะ โอ้โห รายการที่สิบเอ็ดเนื้อมนต์ประการหน้ากากทองแดงผิวหลุงฝังจีวรสายสิญจน์ฝังทองอีกหกดอกฮะฝังตะกรุดทองอีกหกดอกพี่เลขโค้ดเบอร์สอง เลขโค้ดเบอร์สองแปดนะฮะดูพี่ดูผิวลุงฮะ รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองฮะโอ้โห สิบสองเนื้อขาวสมเด็จมวลสารท่าตะแบงท่าน้ำทองหมุดณตะกรุดทองพี่ นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยนะครับแบ่งปันที่สามร้อยพี่นะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการถัดไปพี่รายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่โอ้โหอย่างสวยพี่รายการมาสเตอร์พีซมวลพการองค์แดงแผลงฤทธิ์ฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หน้าอกทองคำพี่นะครับตะกรุดอีกเก้าดอกฮะเลขค้นเบอร์สิบเก้าครับหน้าอกทองคำพี่ชายรายการนี้สวยๆเลยนะครับขอที่แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทพี่ชายรายการที่สิบสามฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการถัดไปพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อพายาพาลีแพลงสอนหลังดำฝังตะกรุดทองหกดอกจีวรสามสายสิญจน์สายสิญจน์หมุดนะข้าวหลามตัดเลขขนเบอร์หมายเลขสองตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่หกร้อยได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดผงน้ำมันโบราณจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองอีกสามดอก เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าครับรายการที่สิบห้ารายการนี้สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่ชายเป็นรายการที่สิบหกฮะ รายการที่สิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อผงมวลสารดำคัมภีร์ใบลานอกทองกำไลทองคู่ฝังหมุดนะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสองสามฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสองสามครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการที่ สิบเจ็ดนะโอ้โห สิบเจ็ดพี่รายการนี้นะองค์เลข code number หมายเลขหนึ่งด้วยรายการนี้เนื้อพญาพาลีแผงฤทธิ์หน้ากากทองแดงเต็มแผ่นครับฝังตะกรุดเงินอีกหกดอกฝังจีวรสายสิญจน์พุทธาคมฝังเหล็กไหลสู่วรรณฤชารายการนี้เลขแม่ทัพครับเลขหมายเลขหนึ่งด้วยรายการนี้ผมขอที่หกร้อยบาทขอที่หกร้อยบาทครับเลขแม่ทัพที่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จมวลสารวัดท่าสะแบงนะฝังจีวรสายสิญจน์ครับพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ศูนย์ครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ศูนย์พี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทจับคู่ห้าร้อยได้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบแปดครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อไม้มะขามกระดูกช้างฝังเพชรเซอร์ไพรส์พี่เนี่ยฝังเพชรเซอร์ไพรส์เลขคุณเบอร์สองหนึ่งฮะ เซอร์ไพรส์ฝังเพชรพี่ไม้มะขามฮะรายการนี้เปิดไปปันอยู่ที่สี่ร้อยพอพี่สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่ยี่สิบของ อี พี ที่สองนะครับรายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จมวลสารท่าสะแบงอกทองหมุดนะจีวรสายสิญจน์ตะกรุดอีกสามดอกพี่รายการนี้เลขคุณเบอร์หมายเลขยี่สิบห้าครับรายการนี้ขอที่สองเอ้ยสามร้อยบาทขอที่สามร้อยบาทพอพี่ชายรายการที่ยี่สิบฮะ สำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันยี่สิบรายการนะพี่ๆนะลองเลือกชมดูนะพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ